ยาวเฟื้อออกมาแล้วปึ๊บปึ๊บโจะโจะ นี่ผมโจะเข้าไปก่อนปึ๊บซ้ายเอ้ยเอ้ยเฮ้ย เอาละครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปาแปงนะครับกับเกม Long Nails เล็บยาวตัดล่างผู้ชาย นั่นเองนะครับ แม่สำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมที่เราจะได้เล่นเป็นหญิงสาวคนหนึ่ง ซึ่งเรานั้นจะต้องทำการเก็บน้ำยานะครับผมเพื่อเพิ่มความยาวแล้วก็ความคมให้กับเล็บ และใช้ในการตัดล่างเหล่าผู้ชายที่เราเห็นตรงนี้นะครับผมเพื่ออะไรนั้นเราก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ที่เรารู้ก็คือเล็บของผู้หญิงคนนี้อันตรายอย่างแน่นอน ก่อนที่จะเริ่มเล่น อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผมกดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วย เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับ ให้กับพี่อาตี๋ในการตัดล่างผู้ชายในวันนี้แม่ถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มเล่นกันเลยเถอะไหนดูซิตอนนี้ก็โอ้โหยิ่งเก็บยิ่งยาวโชว์ <laughs> เฮ้ยแล้วก็ตรงนี้โอ้โหเล็บสั้นชั่วพริบตาปั๊บปั๊บเฮ้ยจึ๊บจึ๊บโอ้ยยังยาวนี่คืออะไรเอ่ยปล่อยลูกโป่งโป๊ะโป๊ะอุ้ยอุ้ยคูณ3มีคนมารับด้วย <laughs> กำลังจะปลดล็อกชุดใหม่ 50% ได้มาทั้งหมด 33 เพชร เป็นเกมที่แปลกดีเหมือนกันนะ นี่มันมีการดูโฆษณาเพื่อเพิ่มแม่เหล็กกับเพิ่มพลังเล็บกันด้วย เดี๋ยวไว้ก่อนคราวนี้ก็ปั๊บปั๊บตัดล่างผู้ชายไปก่อนเพื่อน โอ้โหโอ้โห เฮ้ยอย่าตัดเล็บของฉันเอ้ย แม่เล็บแค่นี้ก็ตัดได้ โอ้โหเป็นชิ้นๆ เอาละตอนนี้เฮ้ยมีการอะไรวะเนี่ยสไลด์ด้วย เฮ้ยเจ็บแน่ลงมาทางขวาก่อน ไม่อยากจะโดนใบเลื่อยมาตัดเล็บของข้า ตอนนี้ปล่อยลูกโป่งไปก่อนปึ๊บปึ๊บปึ๊บคูณ2 3 4ไม่เอ่ย4ด้วย โอ้โหเฮ้ย new character แล้วก็คูณ3ด้วยนะได้เพชรโคตรเยอะโอ้โหลอล่างั้นเหรอจัดไป ชอบเกมนี้ไม่เอ่ยถ้าชอบก็อย่าลืมไปให้คะแนนกันนะโอ้โหเดี๋ยวก่อนทำไมคนนี้เล็บไม่เห็นจะยาวเท่าคนเมื่อกี้เลยมาต้องลองดูกันหน่อย ยาวเฟื้อออกมาแล้วปึ๊บปึ๊บโจะโจะ แล้วก็สไลด์เอ้ยเอ้ยโอ้ยมีการเล่นแบบนี้ด้วย เล็บโคตรยาวตอนนี้ โอ้ยยาวที่สุดในโลก <laughs> ปล่อยลูกโป่งโป๊ะโป๊ะโป๊ะคราวนี้จะคูณเท่าไหร่เอ่ย3 4 5เรียกได้ว่ายาวที่สุดเท่าที่เคยมีมา 2,220 จัดไปเอาละตอนนี้ก็ขอทำการลองดูโฆษณาเพื่อใช้แม่เหล็กกับใช้เล็บหน่อยสิโอ้โหมีแม่เหล็กกันแล้วต่อไปก็ไป มาปั๊บปั๊บปั๊บโอเคตอนนี้ชัว แบบระยะประชิด ขอโทษด้วยอู้ใจเย็น สไลด์มาด้านล่างเอ้ยแล้วก็ โดนตัดเล็บปะโถเอ้ยนี่จื้อเข้าไป สะใจเหลือเกินมีแม่เหล็กดูดแบบนี้สบายสบายชิวๆมา2 3 4ไม่ได้ได้เท่านี้ก็เพียงพอโอ้โหชุดใหม่เอาละเบียนก้างั้นเหรอจัดไปมาแล้วตัวละครตัวใหม่ไหนขอดูร้านค้าหน่อยสิมีแบบว่าตัว VIP นะครับผมที่เรานั้นจะต้องทำการดูโฆษณาเพื่อปลดล็อกมันมาแล้วก็มีเล็บแบบใหม่กันด้วย skin ก็มีโอ้โหเยอะแยะจริงๆลองปลดล็อกเล็บแบบใหม่ดูสิปึ๊บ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 เอ้ยโอ้โหเล็บสีดำคราวนี้ก็ลุยมาเล็บสีดำกันละเพื่อนจุกจึกโชว์เข้าไปเฮ้ยโชว์ได้ตัวเดียวปะโถเอ้ยเอาละคราวนี้เล็บยาวขึ้นสองล่างในพริบตาโอ้ยสไลด์ปึ๊บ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 แล้วก็ยาวขึ้นอีกมาเก็บเพชร สลับซ้ายขวา แม่พวกผู้ชายที่แสนจะเกะกะจงตายซะเถอะ เพชรบานอุ้ยสไลด์แบบว่าโคตรสนุกสนานนี่กางเกงเหลืองกางเกงแดงตายกันให้หมดคราวนี้ก็น่าจะคูณ4เฮ้ยโอ้โหคูณ5ไม่ถึงตัวใหม่ ท่าเซ็กซี่เหลือเกินปลดล็อกเล็บอันใหม่กันอีกแล้วปึ๊บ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 คราวนี้โอ้โหเล็บสีแดงก็จัดว่าสวยงามอยู่มาสีแดงที่ผู้หญิงหลายๆคนชอบทานี่ผมโจ้เข้าไปก่อนปึ๊บซ้ายเอ้ยเอ้ยเฮ้ย <laughs> ตกจากรางลงไปตายได้ด้วยใจเย็นๆหน่อยเพื่อนเอาใหม่มาปั๊บปั๊บปั๊บนี่สไลด์ซ้ายขวาโชว์เข้าไปแล้วก็เฮ้ยอย่าให้มันหลุดออกจากตรงนี้ยาวขึ้นอีกแล้ว ยิ่งยาวยิ่งปลอดภัยอุ้ย เฮ้ยเอ้ยไม่ให้เล็บของฉันเป็นอันตรายหรอกอุ้ยหลุดไปนิดหนึ่งไม่เป็นไรงอกใหม่ได้ปึ๊บคราวนี้โอ้โหขึ้นด้านบนมีทางด้านบนกับด้านล่างกันด้วยมาด้านบนก็ได้เล็บยาวขนาดนี้นี่2 3 4 5ไปเลยคูณ5เพชรโอ้โหคูณ3 4,000 กว่าและคราวนี้ก็ปลดล็อกหญิงสาวชุดจีนมาแล้วโอ้โหทำไมกล้ามเนื้อที่หลังถึงยิ่งใหญ่ขนาดนี้กันนะปะลุยโอ้โหด้านขวามีพื้นลาวาซะด้วยยิ่งอยู่นานปุ๊บเล็บยิ่งหลุดโอ้โหความร้อนแรงช่างอันตรายเฮ้ยเมื่อกี้นี้อะไรวะเนี่ยเหมือนจะเป็นเลื่อยที่เคลื่อนที่ได้ด้วยโจ๊ะโจ๊ะ คราวนี้เล็บโคตรยาวมาจะยิ่งยาวกว่าเดิมอีกคราวนี้เฮ้ยปุ๊บปุ๊บอุ้ยรู้สึกว่าขนาดนี้ก็น่าจะเรียกว่ายาวที่สุดกันแล้วโชว์เก็บเพชรแบบรั่วๆแล้วก็6คนนี้ ตายให้หมด <laughs> ปั๊บปั๊บคูณ5เหมือนเดิมยอดเยี่ยมอีกแล้วโอ้โหถุงน่องคราวนี้ก็ขอลองทำการปลดล็อก skin ใหม่หน่อยเถอะปั๊บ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 เอ้ยโอ้โห ใส่หูฟังโอเคเล็บสีแดงไปด้วยหูฟังก็สีแดงโจ ตายแบบไม่รู้เรื่องเอาละ แต่ละคนมีกล้ามที่ค่อนข้างจะใหญ่โตผมมาแต่ว่าเล็บที่ยาวเฟ้ยขนาดนี้น่ากลัวกันเลยทีเดียวโอ้โหทางนี้ชิวๆปั๊บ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 โยกซ้ายขวาตัดล่างตัดเฉือน มาคราวนี้ก็น่าจะคูณ5เหมือนเดิมเพราะเล็บของฉันยาวที่สุดปลดล็อกคนนี้อะไรเนี่ย <laughs> เอาดีไม่เอ่ยจัดไปละกันมาแล้วรู้สึกว่าถึงเวลาที่เราควรจะทำการเปลี่ยนเล็บกันอีกแล้วปั๊บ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 เหลืออีกไม่กี่อันโอ้ เล็บสีสวยเรืองแสงคราวนี้ก็ <laughs> แม่เล็บเขียวกันเลยทีเดียวไปเลยเพื่อนมาจึ๊บโอ้โหดูเล็บคราวนี้เหมือนจะเป็นเล็บพิเศษปรื๊บขยายขยายขยายโอ้โหนี่มันอ้าวกัดกินเล็บ พื้นร้อนทำให้เล็บไม่แข็งแรงไอ้ผมสไลด์ปรื้อโอ้ยอย่างกระดาบเลเซอร์แม่เล็บของฉันเอ้ยเอ้ยหลบก่อนดูแลเล็บยิ่งกว่าชีวิตจึกจึกโอ้โห เอาละปลดปล่อยลูกโป่ง3 4 5อู้ตัวต่อไปคือใครก็ไม่รู้นะสำหรับคราวนี้ก็ ปลดล็อก skin ใหม่ละกันปั๊บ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 ดูสิเฮ้ยโอ้โหเหมือนจะเป็นคุณป้านิดนึงงั้นเหรอพนักงานออฟฟิศใช่ไหมเอ่ยไป เล็บเขียวก็ได้มาตัดล่างเฉือนผู้ชายให้หมดไปเลยจึ๊กจึ๊กโอ้โหสุดยอดเฮือ แม่กำลังยืนแบบว่าก้มหน้าก้มตาไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะเฮ้ยมาทางนี้แล้วก็ทางขวาเล็กน้อยโอ้โหดูท่าโบยบินโชโชนี่เล็บตอนนี้ยาวที่สุดแล้วมาแล้วก็คูณ5เหมือนเดิมเดี๋ยวคงจะต้องถึงเวลาเปลี่ยนสีเล็บกันแล้วนะโอ้โห character unlock นาตาเลียมาแล้วโอ้โหแต่งตัวแบบนี้ลุยมาคราวนี้อุ๊ยด่านโบนัสเอาไม่ใช่แม่นึกว่าโอ้ยไม่มีคนโอ้ยไปเรื่อยไม่เอ้ยเล็บเกือบโดน โดนตัดไปแล้วเดี๋ยวผมโอ้โห โคตรเยอะแม่เพชรโคตรเยอะเฮ้ยคราวนี้ ด่านแบบว่าเดี๋ยวก่อนทำไมมันห่างขนาดนี้เอ้ยโอ้ยเล็บของฉันเหลือสั้นนิดเดียวเดี๋ยวผมโชว์โดนไปปลายเล็บก็ตายได้น่าจะประมาณคูณ4นะครับผม2 3 4เอ้ยเป๊ะๆการคิดคำนวณของเราอุ้ยนี่มันใครกันเอ่ยเอาละสำหรับคราวนี้ปลดล็อกสีเล็บใหม่กันอีกแล้วจ้าปั๊บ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 เอ้ยโอ้โหสีฟ้าสีนี้ก็สวยงามแน่นอนเอาละนาตาเลียโชโช ชื่อนี้หรือเปล่านะลืมไปแล้วเฮ้ยระวัง ทางต่างระดับปั๊บปั๊บนี่ผมกางเกงฟ้าเจอกับเล็บสีฟ้าไปด้วยเฮ้ยโชว์เข้าไปเอ้าหุยเฮ้ยเดินเข้าไปเรื่อยๆเล็บไม่หลุด <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวก่อนด้านหน้านั่นคืออะไรกันเอ่ยเหมือนจะเป็นลูกบอลมาโชว์ปุ้งหุยตัดลูกบอลขาดกระจุยอู้มีแบบนี้ด้วยเดี๋ยวผมลองเดินเข้าไปใกล้ๆเอ้ย <laughs> ทำไมมันรอดเฉยแบบนี้ก็มีปั๊บปั๊บปั๊บ2 3 4 5แน่นอนโอ้โหเทคนิคพิเศษเฮ้ยนี่มันผู้ชายไม่ใช่เหรอลองปลดล็อกดูสิบิ๊กจอห์นสันเอาละสำหรับในตอนนี้เหมือนเดิมปลดล็อกสี่เล็บอันสุดท้ายปั๊บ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 เอ้ยโอ้โหชมพูสีเล็บที่สวยงามที่สุดเหมาะกับเจ๊คนนี้ไป ปั๊บปั๊บปั๊บ <laughs> ผู้ชายเฉือนผู้ชายด้วยกัน โอ้ยโอ้ยโดนตัดเล็บ <laughs> เหลือสั้นนิดเดียวโอ้ใจเย็นใจเย็นจึ๊บนี่เล็บประมาณนี้ก็ตัดได้อยู่ฮึบมาทางขวาหน่อย มีทางแยกซ้ายขวาไปทางซ้ายดีกว่าเพราะว่าเพชรโคตรจะเยอะเดี๋ยวผมแอบเฉือนไปด้วยนิดนึงเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นเอ้ยอุ้ยลืมเก็บแม่น้ำยาเพิ่มความยาวโชโชโชถึงเวลาการเดินเข้าเส้นชัยนี่2 3 4 5โอ้ยได้ข้างเดียวอุ้ยกลายเป็นคูณ3ปะโถเอ้ยด่านที่14งั้นเหรอคราวนี้ก็VIP ปลดล็อกหมดแล้วลองแบบ skin ธรรมดาละกันโอ้โหใครวะเนี่ย <laughs> เจ๊อีกคนนึงมาดูสิโอ้โห ผู้ชายเล็บชมพู นี่ดูท่าเดิน <laughs> แม่ธรรมดาที่ไหนล่ะเดี๋ยวผมโชว์เข้าไปหนึ่งทีแล้วก็สไลด์อุ้ย เล่นระดับกันด้วยมาคราวนี้เอ้าทำไมด่านนี้มันสั้นเหลือเกิน2 3 4 5แบบนี้ก็คูณ3เอ้าแล้วจะมีคูณ5เพื่อโอเคนะครับผมก็สำหรับใครที่อยากจะเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปกันเลยมาลองเป็นคนเล็บยาวแล้วก็เชือดเฉือนเหล่าผู้ชายกันเถอะใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับกดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วยเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับให้กับพี่อาติในการแนะนำเกมสนุกๆในคราวหน้านะครับผมในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ